ก็เลยต้องกินข้าวเหนียวแทนค่ะมากินข้าวเหนียวน้ำ ก็เลยต้องกินข้าวเหนียวแทนค่ะมากินข้าวเหนียวน้ำสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกัน อย่าเป่าเบื่อกันนะคะเด้อ คลิปนี้แค่นี้นะคะ แซ่บมากเลย แซ่บแซ่บพี่น้องมาก นี่อะไรอ่ะเรียกอะไร หน่อไม้จีนอะไรกะมอคคารีนึ่งค่ะมากินน้ำกันค่ะตำแจ่วเองค่ะ แซ่บๆดูไก่ชิ้นใหญ่ๆมากินได้ค่ะเด้อ คลิปนี้แค่นี้นะคะ อร่อยค่ะ กินแค่นี้พอนี่อะไรอ่ะเรียกอะไร หน่อไม้จีนอะไรกะมอคคารีนึ่งค่ะมากินน้ำกันค่ะตำแจ่วเองค่ะ แซ่บๆดูไก่ชิ้นใหญ่ๆมากินได้ค่ะเด้อ สวัสดีค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะข้าวเที่ยงค่ะ พี่น้องมีไก่นึ่งค่ะ มีไก่นึ่งมีผักลวกเด้อค่ะเด้อขออนุญาตใช้มือลุย จังแซ่บค่ะ แซ่บๆ อร่อยค่ะ กินแค่นี้พอค่ะ กินข้าวกันเลยอัดในจักหน่อย ขอเก็บเวลาหน่อยนะคะ ก็เลยต้องกินข้าวเหนียวแทนค่ะมากินข้าวเหนียวน้ำกันค่ะ แซ่บๆได้ค่ะมาลงมือค่ะลงมือ จ้ำแจ่วจ้ำแจ่ว มาเด้อค่ะกิน มันก็แซ่บอยู่หนังนี่ล่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกัน อย่าเป่าเบื่อกันนะคะเด้อ โอ้แซ่บหลายพี่น้องมาเด้อ กินน้ำกันค่ะเอาทั้งอีสานเอาทั้งภาคกลางเนาะค่ะ เข้าเลย คลิปนี้แค่นี้นะคะ เนื้อไก่ค่ะ โอ้แซ่บหลายพี่น้องมาเด้อ กินนำกันค่ะเอาทั้งอีสานเอาทั้งภาคกลางเนาะค่ะ เอาเลย ทุกแบบ เป็นแต่ละตัวมาจ้าดูดิสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกัน อย่าเป่าเบื่อกันนะคะเด้อ แซ่บมากเลย แซ่บแซ่บพี่น้องมาก มันก็แซ่บอยู่หนังนี่ล่ะ กันค่ะ แซ่บๆได้ค่ะมาลงมือค่ะลงมือ จ้ำแจ่วจ้ำแจ่ว มาเด้อค่ะกินเลย ที่สำคัญขาดไม่ได้ของอร่อยคั่วกบค่ะผัดเผ็ดกบเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันค่ะแซ่บๆค่ะ เบิ่งติล่ะ หุงข้าวไว้แล้วบ่มี มันก็แซ่บอยู่หนังนี่ล่ะ ขออนุญาตใช้มือลุย จังแซ่บค่ะ แซ่บๆ กินเพื่อสุขภาพ <laughs> ทุกแบบ เป็นแต่ละตัวมาจ้าดูดิ อร่อยค่ะ กินแค่นี้พอ หน่อไม้จีนไหมหน่อไม้ฝรั่งบ่เพื่อน มันก็แซ่บอยู่หนังนี่ล่ะ มากินยั่วพี่น้องมา ไม่ค่อยมีคลิปลงอะไรอะเรียกอะไร หน่อไม้จีนอะไรกะมอคคารีนึ่งค่ะมากินนำกันค่ะตำแจ่วเองค่ะ แซ่บๆดูไก่ชิ้นใหญ่ๆมากินได้ค่ะเด้อ แซ่บๆค่ะแซ่บๆ นี่อะไรอ่ะเรียกอะไร หน่อไม้จีนอะไรกับมอคคารีนึ่งค่ะมากินน้ำกันค่ะตำแจ่วเองค่ะ แซ่บๆดูไก่ชิ้นใหญ่ๆมากินได้ค่ะเด้อ เนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่ค่ะ ไก่เปื่อยดีดีพี่น้องเบิ่งหนังมัน ว่าสิบ่กินหนังได้ลองหนังออกกัน หน่อไม้จีนไหมหน่อไม้ฝรั่งบ่เพิ่น สวัสดีค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะข้าวเที่ยงค่ะ พี่น้องมีไก่นึ่งค่ะ มีไก่นึ่งมีผักลวกเด้อค่ะเด้อมีผู้กินน้ำพี่น้องบูดหมดเลยค่ะ อยู่สองคนกับลูกสาวลูกสาวเขาก็ไปโรงเรียนกลับมาเขาก็บางเทื่อเขาก็กินบ่กิน บูดหมดเลยค่ะเสียดายเขามีผู้กินน้ำพี่น้องบูดหมดเลยค่ะ อยู่สองคนกับลูกสาวลูกสาวเขาก็ไปโรงเรียนกลับมาเขาก็บางเทื่อเขาก็กินบ่กิน บูดหมดเลยค่ะเสียดายเขานี่อะไรอ่ะเรียกอะไร หน่อไม้จีนอะไรกับมอคคารีนึ่งค่ะมากินน้ำกันค่ะตำแจ่วเองค่ะ แซ่บๆดูไก่ชิ้นใหญ่ๆมากินได้ค่ะเด้อขออนุญาตใช้มือลุย จังแซ่บค่ะ แซ่บๆสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกัน อย่าเป่าเบื่อกันนะคะเด้อ แซ่บมากเลย แซ่บแซ่บพี่น้องมาก มีทุกแบบ เป็นแต่ละตัวมาด่าดูดิ อร่อยค่ะ กินแค่นี้พอ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกัน อย่าเป่าเบื่อกันนะคะเด้อ กินข้าวก็กินผู้เดียว เฮ็ดเบียกก็เฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอา เฮ็ดหยังก็แข่งกับเวลาหายใจก็แข่งเวลา ทุกแบบ เป็นแต่ละตัวมาด่าดูดิ มากินยั่วพี่น้องมา บ่ค่อยมีคลิปลงอะไรอะเรียกอะไร หน่อไม้จีนแล้วก็บรอกโคลีนึ่งค่ะมากินนำกันค่ะตำแจ่วเองค่ะ แซ่บๆดูไก่ชิ้นใหญ่ๆมากินได้ค่ะเด้อสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกัน อย่าเป่าเบื่อกันนะคะเด้อ ก็เลยต้องกินข้าวเหนียวแทนค่ะมากินข้าวเหนียวนะทั้งอีสานบอกทั้งภาคกลางเนาะค่ะ ข้าวเลยค่ะ กินข้าวกันเลยอัดในจักหน่อย ขอเก็บเวลาหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะข้าวเที่ยงค่ะ พี่น้องมีไก่นึ่งค่ะ มีไก่หนึ่งมีผักลวกเด้อค่ะเด้อมี มันก็แซ่บอยู่หนังนี่ล่ะ